อนาคตที่ร่วงโรยของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กลางปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเลือกตั้งทั่วไปอีกครั้งหนึ่งท่ามกลางบรรยากาศที่ไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และการเมืองพรรคการเมืองใหญ่ที่เคยแข็งแกร่งในอดีตอย่างพรรคเพื่อไทยกำลังเผชิญกับแรงกดดัน และกระแสตีกลับอย่างรุนแรงจนอาจถึงขั้นล่มสลายจากเวทีการเมืองไทย ย้อนกลับไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทยสามารถรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จด้วยการจับมือกับพรรคการเมืองที่เคยเป็นฝ่ายตรงข้ามในอดีตเช่นภูมิใจไทยพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติการจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะนี้สร้างความผิดหวังให้กับฐานเสียงดั้งเดิมที่สนับสนุนประชาธิปไตยอย่างมั่นคงทำให้เกิดการถอนตัวทางอารมณ์ของประชาชนจำนวนมากและความรู้สึกถูกทยศฝังแน่นในใจของผู้สนับสนุนรุ่นเก่าตลอด สี่ ปีของการบริหารประเทศพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของแพทองธารชินวัตรต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายด้านทั้งแรงต้านจากกลุ่มอนุรักษ์นิยมภายในระบบราชการการต่อต้านจากพรรคร่วมรัฐบาลบางส่วนและกระแสสังคมที่ไม่พอใจต่อนโยบายเศรษฐกิจที่ล้มเหลวเช่นโครงการกระเป๋าเงินดิจิทัลที่ถูกคัดค้านอย่างหนักและถูกชะลอซ้ำแล้วซ้ำเล่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรคเพื่อไทยเริ่มเสียคะแนนนิยมอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่สำคัญโดยเฉพาะภาคอีสานซึ่งเคยเป็นฐานเสียงใหญ่เมื่อกลุ่มประชาชนรุ่นใหม่และชนบทเริ่มหันไปให้การสนับสนุนพรรคทางเลือกใหม่ที่เสนอแนวนโยบายทันสมัยโปร่งใสและไม่ผูกติดกับตระกูลการเมืองแบบเก่าปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กระแสตีกลับถึงจุดพีคเมื่อคลิปเสียงการสนทนาระหว่างแพทองธารกับผู้นำประเทศเพื่อนบ้านหลุดออกสู่สาธารณะสะท้อนภาพลักษณ์ความไม่เหมาะสมในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสื่อมวลชนกระแสหลักและโซเชียลมีเดียต่างรุมวิพากษ์วิจารณ์และท้ายที่สุดศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้พักการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวส่งผลให้รัฐบาลเสียเสถียรภาพอย่างหนักเมื่อเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พรรคเพื่อไทยตกอยู่ในภาวะไร้ผู้นำอย่างชัดเจนแกนนำพรรคหลายคนเริ่มแยกตัวไปตั้งพรรคใหม่หรือย้ายขั้วการเมืองเพื่อรักษาอิทธิพลของตนเองการเคลื่อนไหวในระดับพื้นที่แทบจะหยุดชะงักและสัญญาณที่เคยชัดเจนอย่างป้ายหาเสียงทั่วประเทศกลับเงียบงันอย่างน่ากลัวการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จึงกลายเป็นฉากสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคแกนนำทางการเมืองผลคะแนนเสียงที่ได้ลดลงจนไม่ถึง สี่สิบ ที่นั่งในสภาขณะที่พรรคการเมืองใหม่เช่นพรรคพลังประชาชนใหม่และพรรคเสรีเพื่อไทยกวาดคะแนนเสียงถล่มทลายจากฐานเสียงเดิมของเพื่อไทยโดยตรงบทสรุปของพรรคเพื่อไทยจึงกลายเป็นบทเรียนสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยว่าการสูญเสียอุดมการณ์การทรยศต่อฐานเสียงและการขาดความสามารถในการปรับตัวต่อยุคสมัยใหม่ย่อมนำไปสู่จุดจบไม่ว่าจะเคยยิ่งใหญ่เพียงใดและในความทรงจำของใครหลายคนพรรคเพื่อไทยอาจไม่ใช่พรรคการเมืองอีกต่อไปแต่อาจกลายเป็นแค่ชื่อบทหนึ่งของอดีตที่เคยรุ่งเรืองแล้วก็ร่วงโรยลมหายใจสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เสียงนาฬิกาการเมืองไทยเดินเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พร้อมแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครคาดคิดได้ล่วงหน้าพรรคการเมืองที่เคยแข็งแกร่งที่สุดของประเทศพรรคเพื่อไทยกลับกลายเป็นเพียงเงาของอดีตอ่อนแรงสับสนและไร้ทิศทาง ย้อนกลับไปแค่ไม่กี่ปีพรรคเพื่อไทยยังคงยืนหนึ่งในใจประชาชนฐานเสียงเดิม โดยเฉพาะในภาคอีสานและภาคเหนือพลังของตระกูลชินวัตรยังคงมีอิทธิพลอย่างไม่เสื่อมคลายแต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทยตัดสินใจจับมือกับอดีตคู่แข่งทางการเมืองอย่างพรรคพลังประชารัฐและภูมิใจไทยเพื่อจัดตั้งรัฐบาลสมานฉันท์ที่ถูกมองว่าเป็นการทรยศต่ออุดมการณ์ประชาธิปไตยจากกลุ่มผู้สนับสนุนรุ่นเก่า เสียงวิจารณ์ดังกระหึ่มในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเพื่อไทยหมดใจประชาชนแล้วกลายเป็นวาทกรรมที่ซ้ำจนเจ็บพรรคเพื่อไทยพยายามอธิบายว่าทำเพื่อเสถียรภาพของชาติแต่เสียงนั้นกลับถูกกลบด้วยคลื่นความผิดหวังที่ถาโถมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรครัฐบาลต้องเผชิญกับเศรษฐกิจที่ถดถอยโครงการกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่ถูกชูเป็นเรือธงล่มกลางอากาศจากแรงต้านทั้งในสภาและจากภาคประชาชนแม้จะพยายามฟื้นฟูแต่ก็สายไปความเชื่อมั่นสั่นคลอนอย่างรุนแรง ในเวลาเดียวกันพรรคเพื่อไทยไม่สามารถควบคุมพันธมิตรภายในรัฐบาลได้พรรคร่วมบางพรรคเริ่มออกมาเคลื่อนไหวค้านนโยบายที่เคยตกลงกันไว้กลายเป็นการเปิดแผลให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลนี้คือการรวมตัวเพื่ออำนาจไม่ใช่เพื่อประชาชนกระแสตีกลับถึงจุดเดือดปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อมีคลิปเสียงหลุดที่อ้างว่าเป็นการสนทนาระหว่างแพทองธารชินวัตรกับผู้นำต่างชาติในประเด็นที่สื่อถึงความไม่เหมาะสมในบทบาทนายกรัฐมนตรีศาลรัฐธรรมนูญเข้ามามีบทบาทสั่งพักงานแพทองธารชั่วคราวสร้างภาวะสุญญากาศทางการเมืองกลางรัฐบาลการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จึงถูกเร่งให้เกิดขึ้นเร็วขึ้นกว่ากำหนดพรรคเพื่อไทยภายใต้ความแตกแยกและไร้ทิศทางไม่มีผู้นำที่ชัดเจนสมาชิกระดับแกนนำเริ่มทยอยลาออกบางคนตั้งพรรคใหม่บางคนแอบจับมือกับฝ่ายตรงข้ามเพื่อความอยู่รอดประชาชนที่เคยเชียร์เพื่อไทยเริ่มหันไปหาพรรคพลังประชาชนใหม่ซึ่งเกิดจากนักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรงพูดตรงทำจริงและไม่พัวพันกับตระกูลการเมืองใดๆรวมถึงพรรคเสรีเพื่อไทยที่แยกตัวออกมาและสื่อสารนโยบายในแนวทางใหม่กลายเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ถาโถมแทนที่ของเก่าเมื่อผลเลือกตั้งออกมาพรรคเพื่อไทยเหลือที่นั่งเพียง สามสิบสี่ ที่นั่งจากเดิมที่เคยครองเสียงข้างมากในสภาเสียงเงียบงันปกคลุมที่ทำการพรรคหลายสาขาต้องปิดตัวเว็บไซต์พรรคกลายเป็นพื้นที่ร้างผู้สมัครหน้าเดิมประกาศวางมือจากการเมือง พรรคเพื่อไทยที่เคยแข็งแกร่งกลายเป็นบทเรียนสำคัญว่าการเมืองไทยไม่สามารถยึดติดกับชื่อเสียงในอดีตได้อีกต่อไปยุคใหม่เรียกร้องพลังใหม่คนรุ่นใหม่และวิธีคิดใหม่ ไม่ว่าอนาคตจะพลิกผันเช่นไรพรรคเพื่อไทยก็ได้เดินมาถึงจุดที่อำนาจเก่าต้องหลีกทางให้พลังใหม่ที่จริงใจและซื่อสัตย์ต่อประชาชนนี่คือเรื่องราวของการล่มสลายไม่ใช่เพราะพ่ายแพ้ต่อฝ่ายตรงข้ามแต่เพราะหลงลืมเสียงของผู้ที่เคยสนับสนุนตัวเองและสุดท้ายพรรคเพื่อไทยอาจไม่ได้ถูกลืมแต่จะถูกจดจำว่าเคยยิ่งใหญ่แล้วก็พังทลายด้วยน้ำมือของตัวเอง